สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ วันนี้มาดูหัวลากครับ รุ่นคลาสสิกครับ VOLVO สี่ร้อยยี่สิบ แรงม้าครับตัวนี้ เป็นเครื่องยนต์แท้ครับนะ โอ้โห ตัวนี้นี่ใช้ลากเจ้า เจ ซี บี ครับ นะ โห สุดยอดครับ เป็นหัวรุ่นคลาสสิกสวยงามมากครับพี่น้อง ทั้งทั้งลมนี่จิฟฟี่เลยนะ ดูคัสซีครับ โอ้โห ยัง อย่างใหญ่เลยครับ โอ้โห นี่ครับ หัวลาก VOLVO ครับ หัวลาก VOLVO ดูท้ายลากครับนี่ โอ้ สุดยอดครับ ตัวนี้นี่ใช้ลากรถขุดขนาดสองร้อยขึ้นนะ นี่ครับ มาดูซิว่ากี่เพลา โอ้ สองเพลาครับ สองเพลาแท้ๆเลยพี่น้องดูดิ โอ้ เป็นตัว ไม่มีแหนบนะ เป็นตัวลมด้วยครับ ตัวนี้เป็น ใช้ลมครับ ทีมงาน เสียเติ้ล โอ้โห ไม่รู้ล็อกป่ะนะ เดี๋ยวลองเปิดดูก่อน โอ้ ล็อกครับ แต่ว่าคลาสสิกมากเลยพี่น้องคันนี้ โอ้โหรุ่นนี้นี่ ไม่ได้ขายนะ จอดเฉยๆนะครับ พอดีขออนุญาต เจ้าของเทรลเลอร์แล้วว่าขอถ่ายคลิปหน่อยนะ สายตรงสายตรงครับ กรุงเทพมหานครครับ เอา เอฟ ซี พี่น้องที่ยังไม่เคยเห็นนะ รุ่นคลาสสิกเลยนะตัวนี้ นี่ มาดู ถ้อยเสียบ้างครับ ถ้อยเสียนี่ออกข้างเลยนะ เดิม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 ๆครับนี่ เดิมเดิมเลย โอ้ ชุดแหนบชุดอะไรเนี่ยยัง ยังใหม่ๆเลยนะ เอา สวยสวยครับสวยยังไงก็ขอบคุณไปยังเจ้าของเทรลเลอร์ด้วยครับที่ให้เรา ได้ ถ่ายคลิป เจ้าเทรลเลอร์ตัวนี้ครับ VOLVO สี่ร้อยยี่สิบแรงม้าครับ ว่างั้นนะ โอ้โห เดิมๆครับนี่ได้หัวคลาสสิกแบบนี้ไปนี่ แจ๋วเลยครับแจ๋วเลยนะเอาไปลาก โอ้โหพี่น้องไม่ได้ขายนะเอามาให้ดูเฉยๆนะครับ ราคาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะตัวนี้ เอา ทีมงานในรถเยอะเหมือนกันนะครับนี่ มีทั้งรถเกรดรถดำรถ น้ำรถอะไรพร้อมเลยครับ นี่ครับผม เอ่อ VOLVO สวยๆครับ มาดูล้อครับ ขอบเท่าไหร่นี่ น่าจะขอบยี่สิบสองนะ สิบรูน็อตเหมือนกันนะ กี่รูน็อตนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบ สิบรูน็อตครับ ขอบน่าจะยี่สิบสองนะ ไม่ยี่สิบก็ยี่สิบสองนะขอบ โอ้ดูดิครับ โอ้ ของ VOLVO เลยครับแท้เลยนะ แท้ๆเลยครับ ชุดเพลา แท้ๆเลยครับ อย่างใหญ่เลยครับนี่ <laughs> ขับเคลื่อนสองเพลาด้วยครับ ลากนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับแรงนี่ เอาขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ วันนี้ก็ขอจบ คลิปนี้ไปด้วยเจ้า หัวลาก VOLVO VOLVO ครับ อย่างสวยครับ หัวลาก VOLVO เนี่ย ใครอยากได้ก็ไปหาดูครับ หาเลือกดูเอานะ สวยๆแบบนี้นี่ โอ้โห เห็นแล้วอยากได้เลย คลาสสิกมากครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ช่อง YouTube กันด้วยครับ YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ YouTube เสี่ยนุ้ยดัมซิ่งไทยแลนด์ แล้วก็ตามเพจ Facebook ด้วยครับ ชื่อตามนี้เลยนะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ